สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เตรียมขึ้นชกกับ1ล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ในศึก RWS Super Fight วันที่ 12 ตุลาคมนี้นะครับ โดยเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าไฟต์นี้สำคัญมาก หากแพ้เขาอาจเลิกชกมวยและกลับไปดูแลฟาร์มนะครับ ที่ได้ลงทุนไว้ที่บ้านนะครับ เพราะต้องการทบทวนตัวเองและช่วยดูแลธุรกิจครอบครัวนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึง1ล้านเล็กนะครับ เตรียมชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่น 147 ปอนด์นะครับ กับกัปตันนะครับ ในศึกซูเปอร์ไฟท์วันเสาร์นี้นะครับ โดยผู้ชนะจะมีโอกาสชิงแชมป์กับตะเภาแก้วนะครับ แชมป์ปัจจุบัน1ล้านเล็กนะครับ ยอมรับว่าตะเภาแก้วแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับ โดยเฉพาะท่าล็อกที่เหนียวแน่นนะครับ และมีหมัดจิ้มที่ทำให้โต้กลับได้ยากกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงตะวันฉายนะครับ ตะวันฉายเคยโดนน็อกครั้งเดียวในชีวิตนะครับ จากเจียเอาฉีนะครับ ในศึกมวยรอบ WLF นะครับที่ประเทศจีน ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ที่เขาไม่มีวันลืมเลยนะครับ เขาหวังว่าจะมีโอกาสแก้มืออีกครั้งนะครับ และบทเรียนนี้จะเป็นสิ่งเตือนใจนะครับ ให้เขาจดจำตลอดชีวิต เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เมื่อวันถามว่าในปี 2025 นะครับ คุณอยากดูคู่ไหนมากที่สุด ระหว่างรถถังกับซุปเปอร์เล็ก หรือตะวันฉายพบซุปเปอร์บอน แฟนมวยหลายคนตอบกลับสนใจอยากเห็นบอสชาตรีขึ้นชกกับดาน่ามากกว่า แล้วคุณล่ะอยากดูคู่ไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ